หวานๆกันบ้างนะครับเมนูสุดท้ายเราจะทำชูครีมครับชูครีมตัวนี้นะครับมีชื่อว่าชูครีม PBJ ครับ เอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำตัวแป้งชูกันก่อนนะครับซึ่งแป้งชูสูตรเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้มีสีแดงๆสวยๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของราสเบอร์รี่ด้วยครับเราใช้น้ำร้อนนะฮะซึ่งตอนนี้อยู่ในหม้อเรียบร้อยแล้วใส่เนยลงไปครับ ผมออกแบบให้ตัวแป้งชูครีมเนี่ยครับมีกลิ่นหอมของราสเบอร์รี่ครับกลิ่นหอมของราสเบอร์รี่ก็ได้มาง่ายๆนะครับด้วยการใช้เนี่ยฮะเป็นราสเบอร์รี่ extract นะครับก็ต้องเรียกว่าสกัดจากราสเบอร์รี่แท้ๆครับใช้ไม่ต้องเยอะครับใส่ลงไปเลยครับสำหรับตัวกลิ่นนะครับเวลาที่เราใช้หมดเนี่ยแนะนำนะครับว่าเราควรเก็บในตู้ที่ไม่โดนแสงคุณผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าการออกแบบขวดเนี่ยเขาก็จะให้เป็นขวดลักษณะสีชาๆนะครับส่วนประกอบอื่นๆก็มีเกลือนะครับเล็กน้อยครับผมประมาณครึ่งช้อนชา พอน้ำเดือดนะครับแล้วก็เนยละลายดีแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือยกออกมาจากความร้อนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ร่อนแป้งลงไปฮะอันนี้เป็นแป้งเค้กครับ ร่อนเสร็จแล้วนะครับก็ใช้ไม้พายเนี่ยครับคนครับ หลังจากนั้นนะครับเรานำกลับมาตั้งไฟคนต่ออีกเล็กน้อยครับประมาณครึ่งนาทีครับคนจนส่วนประกอบนะครับติดก้นหม้อมีลักษณะเป็นฟิล์มบางๆครับผมอย่างเงี้ยนะฮะก็ใช้ได้แล้วครับปิดไฟได้เลยครับถ่ายออกมาใส่ชามผสมอีกใบ เพื่อเป็นการลดอุณหภูมิของแป้งนะครับเราจะใช้ไข่ไก่นะครับทั้งหมด200 กรัมเราตีให้เข้ากันเลยครับ แล้วเราก็ค่อยๆใส่ลงไปผสมกับตัวแป้งครับใส่ลงไปนิดนึงก่อนครับ การใส่ลงไปครั้งแรกนะครับเป็นการที่ลดอุณหภูมิแป้งด้วย แล้วก็ใส่ตามลงไปครับทีละน้อยฮะ ใช้ได้แล้วครับผมจะใส่สีลงไปเล็กน้อยครับสีแดงหยดลงไปก่อนเล็กน้อย ลองคนดูนะฮะคนจนเราได้สีที่เราชอบครับ ประมาณนี้ ใช้ได้แล้วครับขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราก็จะใส่ในถุงบีบแล้วก็บีบเป็นทรงที่สวยงามครับ ไข่ที่เหลือที่เมื่อกี้เราเก็บไว้นะครับเอามาทาบริเวณด้านหน้า ตัวแป้งชูครับ แป้งชูของเราพร้อมอบแล้วครับผมใช้อุณหภูมิ190 องศาครับใช้เวลาในการอบ 30 นาทีครับก็ระหว่างที่ตัวแป้งชูของเรานะฮะอยู่ในเตาอบค่อยๆขึ้นตัวมาทีละน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้ครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะใช้แต่ไข่แดงนะฮะก็แยกไข่แดงไข่ขาวก่อนครับ ใส่น้ำตาลลงไปก่อนครับ ตีให้น้ำตาลละลายนะครับ ใส่แป้ง2ตัวนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็แป้งข้าวโพดครับผม เรายกนมร้อนออกมาครับเทใส่ลงไปในส่วนประกอบไข่ ไม่ต้องหมดนะครับประมาณครึ่งเดียวก่อนครับ คนให้เข้ากัน เทกลับลงไปผสมนะครับกับส่วนที่เหลือครับ แล้วก็เอาเจ้าคัสตาร์ดตัวนี้ครับมาตั้งไฟครับครู่เดียวนะฮะคัสตาร์ดสุกเร็ว คัสตาร์ดของเราเริ่มเดือดแล้วครับพอคัสตาร์ดเริ่มเดือดนะฮะมีฟองอากาศเราตีต่ออีกสักประมาณครึ่งนาทีนะครับใช้ได้แล้วครับเราควรจะถ่ายคัสตาร์ดนะครับมาใส่ในชามผสมที่เย็นลงหน่อย เพื่อกันไม่ให้เขาไหม้นะครับเราจะทำให้เป็นรส peanut butter นะครับใช้ peanut butter ใส่ลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันนะครับผม เราก็จะได้คัสตาร์ดนี่ฮะเนียนๆข้นๆนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปตะล่อมกับครีมสดครับ ใช้ได้แล้วครับ เราก็นำออกมานะครับพักให้คลายความร้อนลงเล็กน้อยประมาณสัก5นาทีครับเนื่องจากว่าตัวครีมเนี่ยค่อนข้างจะเบานะครับผ่าและบีบจะง่ายกว่าครับผมตีวิปครีมนะฮะ เล็กน้อยครับ เราจะลงไปผสมนะครับให้ตัวคัสตาร์ดเนี่ย มีความเบาขึ้นครับ น่ารับประทานไหมฮะ ขั้นตอนต่อมานะครับก่อนที่ผมจะใส่คัสตาร์ดลงไปเนี่ยเพื่อให้เป็นรส PBJ หรือ Peanut Butter Jelly นะครับเราจะใส่แยมราสเบอร์รี่ลงไปด้วยครับ แยมราสเบอร์รี่นะฮะก็มีคุณค่าไม่ต่างจากผลไม้ราสเบอร์รี่สดครับนั่นก็คือมีวิตามินซีนะฮะ ที่สำคัญ เวลาที่เขาทำแยมเนี่ยครับเขาก็จะเลือกจากผลไม้ที่ค่อนข้างจะสุกดีนะฮะ จึง ทำให้มีรสชาติที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ เราใส่แยมราสเบอร์รี่ลงไปก่อนเลยครับ ตัวต่อมาก็เป็นครีมนะครับที่เราเตรียมไว้เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ถุงบีบครับผม เสร็จแล้วนะครับง่ายๆครับผมเราก็ปิดฝาด้านบนฮะ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้ตามต้องการเลยครับก่อนเสิร์ฟนะครับเราก็สามารถเพิ่มความสวยงามนะฮะ ด้วยการโรยไอซิ่งบางๆครับ เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นการผสานรสชาติแบบอเมริกันนะครับเข้ากับขนมชูครีมและนี่ก็คือชูครีม PBJ ครับ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติแบบไหนก็ตามนะครับแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายมากครับ Subscribe เลยครับ